ตัวละครตัวนี้นะคะ คือตัวละครที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมิกุมากที่สุดบนโลกนี้แล้วมั้งคะ
ブラックロックシューターどこへ行ったの。
กับภาพเด็กสาวนะคะที่ทำทรงผม twintail ผมสีดำเครื่องแต่งกายสีดำถืออาวุธอันใหญ่นะคะ พร้อมกับ signature ที่ไม่เหมือนใครก็คือ มีตาที่เป็นลูกไฟที่เรืองแสงได้ข้างหนึ่งนะคะตัวละครตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Black Rock Shooter นั่นเองค่ะ เดิมทีแล้วนะนะคะ Black Rock Shooter เนี่ยเป็นภาพวาด original จากศิลปินคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Hook นั่นเองฮะ
หลังจากที่เผยแพร่ภาพนี้ไปแล้วนะคะ ก็มีนักแต่งเพลงเรียวจาก Supercell เนี่ย หยิบเอาตัวละคร Black Rock Shooter ไปแต่งเพลงให้แล้วก็ใช้เสียงมิกุในการขับร้องนั่นเองค่ะ
และนั่นนะคะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ทุกคน หรือว่าหลายๆคนอ่ะคิดว่า Black Rock Shooter คือตัวละครเดียวกับมิกุนั่นเองฮะ แต่ด้วยหลายๆปัจจัยนะคะ รวมถึงความปังของเพลงนี้เราก็เลยเริ่มเห็นแฟรนไชส์ที่มี figure ออกมาอนิเมะออกมาหรือว่าแม้กระทั่งเกมนะคะ คนก็เลยเริ่มคุ้น Black Rock Shooter แล้วก็ลบภาพจำของมิกุออกไปในที่สุดค่ะ มีใครในนี้ทันดู Black Rock Shooter กันบ้างไหมคะ ทั้งแบบอนิเมะแล้วก็ทั้งแบบเพลงเลยไงก็แวะเข้ามาพูดคุยเมาท์มอยกันข้างล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ไปละ